สวัสดีครับ วันนี้ผมจะชวนมาดูมดหนามคู่นะครับ รังที่ผมลองผสมเองนะ มาดูความคืบหน้ากัน ก็ไข่ก็จะอยู่ กับตัวนี้นะ ไข่เขาก็เริ่มเปลี่ยนสีนะครับ จากตอนแรกจะเป็นสีขาว สีขาวออก ขุ่นๆ จะขาวกว่านี้นะครับ อันนี้เริ่มสีเข้มขึ้นนะ ก็เมื่อสัก หัวค่ำแล้วก็ฟังคับเฮาส์นะครับ ก็ มีประเด็น เยอะอยู่นะครับ แต่ก็ แล้วแต่นะครับ นานาจิตตังนะ สำหรับการขุดหรือไม่ขุด แต่ตอนนี้เราก็จะไม่สนใจเรื่องนั้นนะกันผมจะไม่พูดถึงเรื่องนั้นนะ ว่า อยากให้เข้าไปฟังกันเองนะครับ แล้วก็คิด เห็นยังไงก็ มาคุยกันได้นะ <laughs> ผมชอบเป็นผู้ฟังมากกว่า ก็ไม่ได้ ยกมือคุยอะไรกับเขานะ ก็ชอบฟังมากกว่า เพราะว่าผมคิดว่าผมยังมีความรู้ไม่มากพอนะครับ ที่จะไป เหมือน ไปให้คำแนะนำคนอื่นนะ อย่างผมก็ รู้แค่หนามคู่นะ แล้วก็ ตารางที่ผมเลี้ยง หนามคู่ก็ถ้าเกิด ถามผมก็พอตอบได้นะ แต่ก็คิดว่าคงไม่ได้ รู้แบบ รู้จริงจังวิชาการอะไรมากมาย คือรู้เท่าที่ผมสังเกต เท่าที่ผมเลี้ยงมากกว่านะ มันคือ วิธีการเลี้ยงของแต่ละคนเนี่ย พูดถึง มันก็ ไม่เหมือนกันนะครับ ก็อยากจะ ให้คิดถึงเรื่องนี้นะแต่ละคนเลี้ยงรอดไม่รอด ก็เหมือนศึกษากันเอง เฝ้าเขาเรียกอะไรนะ เฝ้าดูพฤติกรรมกันของแต่ละคนตีความไม่เหมือนกันนะครับมดเขาอาจจะ ชนิดเดียวกัน แต่ละรังก็แต่ละนาง ก็อาจจะไม่ ได้เหมือนกันนะ จากที่ฟังขับเฮาผมก็เข้าใจทั้งสองฝ่ายนะครับก็ มุมที่ไม่อยากให้ขุด เขาก็มีเหตุผลของเขาแล้วก็ คนที่ขุดก็มีเหตุผลของคนที่ขุดนะ เอาความเห็นของผมเรื่องขุด เป็นอาชีพนะครับ ผมก็เห็นด้วยนะสำหรับ <coughs> คนที่ไปทำเป็นอาชีพเนี่ย คุณก็ ไม่ควรจะเขาเรียกอะไรตัด เขาเรียกอะไรวะฆ่าอาชีพตัวเองก็คือจับมดมันจับมันแบบโอ้โห คือที่ผมฟังของชื่ออะไรไม่รู้นะจำชื่อไม่ได้นะครับเขาก็ เหมือนกับว่า เก็บรังใหญ่ไว้ให้มัน ผลิตมดนางพญารุ่นใหม่ออกมา อย่างนี้โอเคนะครับสำหรับผมผมว่าโอเคนะ ซึ่งโดยลึกๆแล้วผมไม่ค่อยรู้จักมดอะไรนะ ตะลานปากหัวแดงเหรอ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะผมไม่ได้ชำนาญนะ แต่ในมุมของผมก็คือ ก็ควรจะให้มันเป็นอย่างนั้นดีที่สุดนะครับไม่ใช่ไปจับดะเลยเอาในป่านะ ไปจับแบบ คือที่เขาเป็นห่วงกันอะคือมันเป็นระบบนิเวศมากกว่า เขาไม่ได้ เป็นห่วงว่าคุณ จับแล้วคุณ จับรังใหม่ๆนางพญามาใหม่ๆแบบกำลังสร้างรังใหม่ๆอะไรเงี้ย คุณคงไม่ได้จับมาหมดหรอกถ้าเกิดอย่างนั้นมันไม่มีปัญหานะไม่มีใครเขาว่าหรอก แต่สำหรับที่เขาเป็นห่วงก็คือในป่าลึกนะครับคุณไปขุดมานะ แล้วสมมุติว่า ในละแวกนั้นมันมี ในบริเวณสัก500เมตรนั้นมีมดรังนี้อยู่รังเดียวเงี้ย ระบบนิเวศที่มันจะเป็นเหมือนมดชนิดนั้นนะ มันเป็น อยู่ใน ด้านบนสุดของห่วงโซ่อาหารอย่างเงี้ยของแมลงอ่ะ เขาควบคุมประชากรของแมลงต่างๆนะอย่างเช่น ศัตรูพืชอะไรเงี้ย มันมีผมว่ามันมีผลแหละ สมมติมันมีอยู่รังเดียวแล้วคุณไป มันเป็นรังใหญ่มากเลย มีมดเป็นพันตัวอย่างเงี้ย เป็นหมื่นตัวเป็นแสนตัว คุณไปเอารังมันมา ที่เหลือมันก็จะตายไปนะ อันนี้คือมันก็ ไม่สมเหตุสมผลนะครับที่จะ ไปขุดมันขึ้นมานะ แต่สำหรับพี่ท่านหนึ่งที่ว่าเขาเป็นทำเป็นอาชีพเลยเนี่ยเขา มาในหมู่บ้านหรืออะไรสักอย่างเนี่ยที่เขาอยู่ตำบลหรืออะไรสักอย่างเนี่ย เขาทำลักษณะแบบว่า เขารู้ว่ารังไหนเป็นรังใหญ่ แต่ลึกๆผมไม่รู้นะว่าเขาอย่างนั้นหรือเปล่าแต่ว่าเท่าที่ผมเข้าใจนะ ก็คือเขาไปเอา รังเล็กๆที่ มันกำลังจะไปทำรังใหม่ บางทีก็ มีรังใหม่แล้วก็มีมดงานสักหน่อยเขาก็จับมาขายนะ อันนี้ผมว่ามันก็ โอเคมันก็ เป็นการอนุรักษ์อย่างหนึ่งเพราะว่าเขาก็ทำเป็นอาชีพแล้วก็เขาจับแบบรังใหญ่ๆมาหมดเลยอย่างเงี้ย มันก็มีผลกระทบแน่นอนนะแต่พี่เขาจับแบบรังเล็กๆรังที่ เขาเรียกอะไรนะเครือข่ายใหม่อ่ะผมไม่รู้เรียกอะไรโคโลนีอ่ะ โคโลนีคือรังหนึ่งที่มดมีจำนวนประชากรทั้งหมดของมดก็เรียกโคโลนีหรือเปล่า อันนั้นไม่น่าเป็นห่วงนะสำหรับผมว่าที่เขาเป็นห่วงที่เขามา เป็นดราม่าหรือ อยากจะมาพูดถึงกันน่ะผมว่า เขามีประเด็นอยู่2ประเด็นที่ผมพอเข้าใจนะก็คืออย่างเช่น ประเด็นแบบว่า ขุดรังใหญ่ๆมาแล้วมันมีประชากรที่เป็น มดกำลังจะเป็นเขาเรียกอะไรเป็นนางพญา นางพยาบาลไอ้นางพญาที่กำลังจะบินน่ะ เขาไปจับมาทั้งรังนะสมมติ มีตัวที่กำลังเป็นนางพญาใหม่ๆสัก20ตัว แล้วก็ไปจับรัง มาหมดเลยอย่างเงี้ยแล้วก็เอานางพญาเนี่ยที่มีปีกเนี่ยที่ยังไม่ผสมพันธุ์เนี่ยที่อยู่ในรังเดียวกันเนี่ย โอเคมันมีอยู่ตัวหนึ่งที่เป็นนางพญาจริงๆนะ แต่ว่าคุณก็เอามาขายอาจจะได้ราคาหน่อยแต่ว่าไอ้รังเล็กๆคุณก็เอาไอ้ไข่ส่วนหนึ่งมาใส่ที่กับนางพญาที่ยังไม่ได้ผสมอ่ะ คือมันมีปัญหาตรงเนี้ย นะ มันมีปัญหาตรงนี้นะคือเอานางพญา คือเหมือนคุณเอามาหลอกขายอะ สำหรับบางคนนะไม่ใช่ว่าทุกคนนะ เท่าที่จับประเด็นก็คือปัญหาตรงนี้ <coughs> มันเยอะนะ เจ้าของเพจหรือแอดมินเพจต่างๆเขาก็ไม่ชอบเลยครับคือมันมีดราม่าตรงนี้มา มันก็กลายเป็นเหมือนเขาต้องมา รับผิดชอบทุกกลุ่มอ่ะมันจะมีพวกประเภทอย่างเงี้ยแหละ มันมีทุกกลุ่ม ไม่ว่าจะกลุ่มอะไรก็แล้วแต่มันจะมีพวกประเภทอย่างเงี้ย จะมีคนโกงแบบคนไม่ดี แล้วก็คนดีในวงการนะ ผมก็โตพอที่จะเขาเรียกอะไร เข้าใจได้อะคือเข้าใจทั้งสองฝ่ายนะผมไม่ได้โจมตีใครฝั่งใดฝั่งหนึ่งนะ คนที่ขุดเนี่ย ก็ขุดแบบ มีความคิดหน่อยอ่ะคือไม่ให้ กระทบผล ระบบนิเวศอย่างเงี้ย คือคุณขุดไปเถอะครับ คือก่อนหน้านี้ผมนึกว่าแบบขุดแม่งขุดดะอ่ะแบบเจอรังธรรมชาติรู้ว่าแม่งมีนะขุดหมดเลยอะไรเงี้ย เหมือนคนแบบ หิวอ่ะ อันนั้นผมไม่โอเคนะแต่สำหรับที่ฟังแบบคนที่เขาขายเป็นอาชีพอย่างเงี้ย เขาขุดเป็นอาชีพอ่ะ คือเขาก็ เข้าใจแหละ เขาทำเป็นอาชีพเขาไม่ฆ่าตัวเองหรอก เพราะอย่างผม เขาคงคิดเหมือนผมเนี่ยอย่างที่ผมจับ มาจากหน้าบ้านผมเนี่ย ผมก็เหลือประชากรให้เขาหน่อยหนึ่งเพื่อที่จะ ให้มันมีตามธรรมชาติมันอาจจะฟื้นตัวช้าหน่อย แต่อย่างน้อยมันก็ยังมี แล้วก็ทุกวันนี้ผมก็ยังดูเฝ้ามองมันอยู่นะ มันก็ยังเดินเล่นของมันอยู่ ก่อนหน้านี้ผมก็เคยถ่ายให้ดูแล้วว่า มันยังมีเดินอยู่นะหน้าบ้านอะไรเงี้ย ที่ผมยังเคยถ่ายให้ดูนะ คือผมไม่ได้จับมันมาแล้วนะครับ ด้านนี้คือผม ศึกษาที่จะ ผสมเองอย่างเงี้ย ผมก็คิดว่า มันก็น่าจะ อนาคตถ้าเกิดมันโอเคผมก็อาจจะเอามาขายนะ รังนี้ ผมรอให้มันไปต่อได้จริงๆอ่ะผมก็อาจจะขายนะครับ แล้วรังนี้มันมีเรื่องราวด้วย มันเป็นรังแรกที่ผมลองทดลองทำนะ ซึ่งผมก็ไม่อะไรนะ ไม่แนะนำให้เอาไปปล่อยด้วย ถ้าเลิกเลี้ยงก็ ทิ้งนะครับ ทำลายทิ้งนะครับ หรือถ้าเกิดปล่อยแถวบ้านที่มันไม่ใช่ป่า ผมก็โอเคนะผมว่ามันก็โอเค ซึ่งมด หนามคู่เนี่ย มันอยู่หน้าบ้านผมเลยนะมันสามารถเดินเข้าบ้านผมก็ได้แต่มันไม่เคยเห็นมันเดินเข้ามาในบ้านนะ แต่จะมี อกส้มเนี่ยที่มัน อยู่ในบ้านเลย แล้วก็มีพวกมดตัวเล็กๆอ่ะ มดรำคาญอะไรเงี้ยตัวเล็กๆเนี่ยเยอะมากเพราะว่ามันมาจากผลไม้ที่ซื้อมานะ ผมว่าทุกวงการมันต้องมีดราม่ามีอะไรอย่างเงี้ยแหละ ก็ อยากจะให้เหมือน ให้ความรู้อย่างเงี้ยผมโอเคนะอยากให้มีบ่อยๆนะครับ Clubhouse เรื่องมดนะ อยากให้มีบ่อยๆ อยากให้มาคุยกัน แต่ผมพอเข้าใจละที่ว่า ทำไมพวกมด มดขุดไม่ค่อยมีข้อมูลอะไรเงี้ย เอาเป็นว่า หลังจาก มด คือผมจะเน้น ผม ก็มีจุดยืนของผมละ สำหรับมดที่ผมจะทำการมาถ่ายทำอย่างเงี้ยมาถ่ายให้คุณดูอย่างเงี้ย ผมคิดว่านะผมก็มีจุดยืนของผมคือ ผมจะไม่ไปขุดไม่เอามดขุดมาเลี้ยงนะ หรือมดที่มันอยู่ในป่า ผมคิดว่ามันอยู่ในนั้นดีละ ผมจะจับมดเฉพาะที่อยู่ในบริเวณ แถวๆที่ผมหาได้ดีกว่า ผมจะไม่ซื้อมด ผมก็มีจุดยืนของผมส่วนหนึ่งนะ ก็คือผมจะไม่ซื้อมด ผมเอางี้ดีกว่า ผมจะ หามด ที่ผมหาได้แล้วก็เอามาทำคลิป เดี๋ยวผมจะทำ ต่อไปเนี่ยจริงๆผมอยากทำกระโดดมากเลยนะแต่ว่ากระโดดผมนี่มัน ไม่มีความคืบหน้าอะไรเลย มดงานก็ตาย มดงานที่มันมีตัวเดียวของผมเนี่ยมันก็ตายนะ ตอนนี้เหลือนางเดียว บางคนก็เลี้ยงง่ายบางคนก็เลี้ยงยากก็แล้วแต่นานาจิตตังถนัดของแต่ละคน นางแต่ละตัวก็ไม่เหมือนกันนะก็บางคนก็ได้โชคดีได้นางที่ ไม่เครียด ได้นางที่ ออกไข่ มีรังเจริญเติบโตได้เร็วนะ ผมก็จะทำเท่าที่ผมทำได้ดีกว่า ไม่อยากจะไปเสียตังค์หรือเจอดราม่านะ มดส่งขนส่งมดแล้วตายอะไรเงี้ยผมก็จะมีจุดยืนของผมคือผมไม่ส่งมดแน่นอน สงสารนะครับเจอส่งมดไปแล้วตายอย่างนี้ก็สงสารนะ บางทีมันไม่ได้ส่งแค่วันสองวันไง3 วัน 4 วันเงี้ยกว่าจะถึงเงี้ย โหแย่เลยเจอแดดร้อนๆเจอพวกโยนมั่งอะไรมั่งโอ้ยสารพัดการขนส่ง ขนาดคนขายรังมดเขายังมีปัญหาเลย รังแตกมั่งอะไรมั่ง อนาคตผมก็คงจะทำเขาเรียกอะไรขายมดแหละ แต่อาจจะเป็นขายมดแบบ มดไม่ได้หายากอะไรนะเป็นมดที่ เลี้ยงง่ายๆอย่างเงี้ย แต่ผมไม่ได้จริงจังกับขายเอารวยนะ <laughs> ก็คงขายแบบเอาขำๆแบบ แนวให้ความรู้นะ มันก็จะแบบ แค่นี้มันก็มีประชากรอยู่แค่นี้ มี4ตัว กับไข่ นี่เขาก็เอาเหมือน ก้อนหินก้อนเล็กๆนะเอามา กองไว้ในนี้ หนามคู่ผมไม่รู้ว่ามดขุดหรือเปล่าแต่สำหรับผมผมไม่ได้ขุดไง ผมก็อยากรู้เหมือนกันนะว่า หนามคู่เนี่ย ที่ผมให้ความรู้ไปอะไรอย่างเงี้ย มันจะมีผลกระทบกับคนอื่นไหมแบบว่า กับระบบนิเวศไหมคนอยากหามาเลี้ยงเยอะอย่างเงี้ย หนามคู่ป่าก็มีนะที่ตัวใหญ่ๆ ที่เขาเลี้ยงกันที่เขาอยากหาเขาหากันนะ จริงๆก็ ไม่ได้อยากให้มีดราม่าเลยนะ <laughs> โอเคสำหรับคลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนดีกว่า เพราะว่ามันก็ไม่รู้จะมีอะไรให้ดูแล้วนะ ก็ให้ดูพฤติกรรม ประมาณหนึ่ง กลัวเขาจะเครียดนะครับ ก็ ปล่อยให้เขาอยู่ นี่ผมก็เดี๋ยวจะทำการให้อาหารหมดทุกรังนะครับ ทุกรังที่มีนะ เดี๋ยวกำลังจะ ทำการให้อาหารละ โอเคสำหรับคืนนี้ก็มีคลิปเดียวนะครับ ก็ ฝากให้คิดกันด้วยนะกันนะ เข้าไปฟัง ในแอนคลับหรือเปล่า ไม่แน่ใจนะ ช่องไหนนะ ที่ไลฟ์ลง Facebook อะนะ โอเค ก็โอกาสหน้าถ้าเกิดมี พูดเกี่ยวกับหนามคู่ผมก็อาจจะไปแจมๆนิดนึง อันอื่นอย่าง จริงๆอยากให้ความรู้นะ ให้ความรู้กับ คนที่อยากจะมาเลี้ยงนะ อย่างเช่นพวก ตารางอย่างเงี้ย อยาก จะให้มีคนให้ความรู้ ในรูปแบบเสียงบ้างนะ ในการอ่านบทความบางคนก็ อาจจะไม่สะดวกอะไรอย่างนี้ อยากให้คนทำแบบเป็นรูปแบบเสียงหรือเป็นวิดีโอเป็นอะไรอย่างเงี้ย เอาแบบให้แบบ เข้าใจง่ายๆอะไรเงี้ย น่าจะดีนะ โอเค ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็ หากมีโอกาส ใน Clubhouse ครั้งต่อๆไปถ้ามีเรื่องหนามคู่ผมก็จะอาจจะ ยกมือไปคุยด้วย <laughs> นะครับ ก็ ชอบนะครับ ก็ การที่ถกเถียงกัน แบบ ความรู้อ่ะไม่ได้แบบ ทะเลาะกันแบบด่ากันอะไรอย่างงี้ ผมก็โอเคนะ เพราะผมก็ไม่ได้อยากไป ให้ใครทะเลาะกันด้วยแหละผมก็โตพอแล้วผมก็ไม่ได้อยากจะ ให้มีปัญหาอะไรกันนะ ก็ฝากไว้ให้คิดด้วยนะกันนะเรื่องขุดหรือไม่ขุดมดมันไม่สำคัญนะครับ สำคัญที่ คุณมีความคิด แบบไหนคุณ ขุดแบบไหนคุณขุดแบบคุณอนุรักษ์บ้าง อยากให้คิดตรงนี้ แล้วก็อย่าหลอกขายมดที่คุณจับมาจากโคโลนีใหญ่ๆอ่ะรังใหญ่ๆที่มีมด นางพญาที่ ยังไม่ได้ออกบินแล้วก็ยังไม่ได้ผสมพันธุ์อย่างเงี้ย คุณเอาไปกระจายอย่างสมมติจับรังใหญ่ๆรังหนึ่งคุณเอาไปแบ่งซอยเป็น30รังอย่างเงี้ยมีนางอยู่30ตัว เอามดงานไปใส่หน่อยนึงสัก 4-5 ตัวอย่างละรังแบบรังหนึ่งประมาณเนี้ยมีนาง1ตัวมีไข่ สักหน่อยมีอย่างเงี้ยคืออย่างเงี้ยคือคนที่ซื้อไปเขาเสียตังค์ฟรีนะ คือมันมีเชื่อผมเลยมันต้องมีคนทำแบบเนี้ย ผมว่ามันมีแต่คนที่ไม่ได้ทำนะครับ ก็ เดี๋ยวคนที่ซื้อเนี่ยเขาเรียกอะไรนะ คัดกรองกันเองนะ โอเค ครับสวัสดีครับ แค่นี้นะครับ